เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ครับคนก็อยู่กันกับเกม Minecraft นะครับกับใน mod นะครับผมที่มีชื่อว่า Sword Art Online นะครับ part ที่ 4 กันแล้วนะครับก็ผมได้ดาบคู่มาแล้วเรียบร้อยครับ part นี้นะครับ ซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วครับผมได้บอกไปว่าผมจะไปทำชุดมานะครับซึ่งผมก็ทำมาแล้วนะครับผมนี่ครับเป็นชุด silver นะครับผม ซึ่งผมบอกเลยครับว่ามันไม่เท่ครับผมดูดินะครับนี่ <laughs> มันไม่เท่เลยครับผมดูดิครับโอ้โหแต่ว่ามันก็ไม่มีชุดที่แบบมันดีๆกว่านี้แล้วอะครับหรือว่าถ้ามันมีหรือว่ายังไงเดี๋ยวผมค่อยไปหาดูก็ได้ครับผมถ้ามันมีชุดแบบชุดที่ดีกว่านี้ครับโอเคแต่ว่าอันนี้มันไม่ค่อยเท่เลยครับผมก็เป็นว่าเราใส่เฉพาะตอนจะสู้ด้วยกันนะครับ <laughs> โอเคแล้วก็ตอนนี้ผมเรียกว่า14แล้วนะครับผมก็ไปนั่งลงเหมืองมานะครับเวลมันก็ได้เหมือนกันเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราจะ ไปดูตรงนู้นกันดีกว่าครับว่าไอ้เขียวๆนั้นมันคืออะไรนะครับโอ้โห กูตายทันทีเลยกูใส่ก็ได้ครับ <laughs> ไม่ใส่ก็ตายโคตรไปเลยครับผมโอเคเอ้ยมีปัญหาอะไรวะโอ้โหใช้ขวานตรงนี้ใช้ขวานเนี่ยใช้ขวาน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 เอา เอลูซิเลเตอร์ไปกินซะโถ่เอ้ยปลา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 นี่แน่ปลานี่แน่นี่แน่นี่แน่ปลาเหรอปลาปลาปลาเหรอครับปลาเหรอโหเวลนี่อาบานเลยครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูไอ้ตรงนู้นก่อนแล้วกันครับว่ามันคืออะไรนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มีต้นไม้ยักษ์อยู่อ๋ออยู่บนท้องฟ้าโอ้เวดิแล้วกูจะขึ้นยังไงเอ้ย เฮ้ยมีบอสไปครับบอส King Slime ดูดิ เฮ้ยเจอบอสไปครับผมในนี้ครับอ้าวเอาละสิงานนี้ได้เฮกันแล้วแหละกูว่านะครับเจอบอสไปครับในนี้เอ้ยอะไรวะซอมบี้ซอมบี้อะไรวะซอมบี้ นะครับเฮ้ยเจอบอสมีบอสอยู่ในนี้ป่ะครับเป็น King Slime เช็ดก็ได้เฮมเช็ดก็ได้เฮมโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอไปเตรียมของก่อนแล้วกันครับผมขอไปเอาบล็อกอุ้ยอุ้ยอ๋อ พวกนี้พวกปลาที่มันฆ่าเรานี่หว่าครับโอเคเดี๋ยวผมขอไปเอาพวกของต่างๆของเรากันก่อนแล้วกันครับพวกบล็อกอะไรนะครับผมจะมาต่อตัวไปด้านบนนะครับโอเค วิ่งไปอุ้ยอุ้ยอะไรวะอะไรวะปลาปลานี่แน่นี่แน่นี่แน่ปลาฆ่าปลาแล้วมันไม่ค่อยได้เวลอะครับผมเฮ้ยหิวหิวหิวอาหารอีกแล้วไอเวนเอ้ยกินแป๊บยำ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 โอเคชิปเข้าสมุดดาบคู่ต่อครับวิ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 บเดี๋ยวนะบ้านเอ้ยเจอมืดอีกแล้วเหรอเฮ้ยเวรกรรม <laughs> ถ้ามันมืดไปจะวันเนี้ย บ้าน home โอเคมาสุดเอาไว้ครับแล้วก็เปิดนี่ก่อนปิดนี่ไปก่อนครับเพื่อความ สว่างไสวเออใช่ผมยังไม่ได้สร้างบ้านเลยครับ เดี๋ยวค่อยมาได้ stream สร้างบ้านเอาก็ได้มั้งครับ โอเคนะครับผมก็ ถ้าว่างๆ ถ้ามันโอ้ยมันเล่นผ่านอีกแล้วนะครับถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะมา live stream สร้างบ้านเนี่ยผมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเนาะเฮ้ยนั่นตัวอะไรวะอ๋อเธอมาสู้กันตอนกะกะแล้วมึงฆ่ากูไว้เยอะฆ่ากูไว้โอ้โห ชุดเจ๋งมากเลยครับผมดูดิโอ้โห มันตีเราแทบไม่เข้าด้วยครับโอ้โหชุดที่ใช้ได้เลยครับผมโอเคตอบตัวแป๊บนะครับสู้กันมาตอนกลางคืนได้เลยครับผมไอ้ King Slime ครับKing Slime อยู่อย่างนี้ป่ะครับโอเคเราตอบบล็อกกันก่อนครับผมทึบทึบทึบ อุ้ยเป็นต้นไม้ชึบ ชึบชึบโอ้โห ต้นไม้นี่บานเบอะเลยนะครับโอเคเข้ายังไงวะเนี่ย กูจะเข้ายังไงวะเนี่ยโอ้โห มืดมิดจิตแจ่มใสไม่ไหวแล้วนะครับแม่งมืดเกินเราขอไปนอนก่อนแล้วกัน <laughs> วิ่งไปวิ่งมาโอ้ไอเวนเอ้ยนะครับเอาเลื่อนรถแหม regen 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 นะครับ มันน่าจะมีระบบ skill มั้งเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นในเซิร์ฟจะมีนะครับผมคือในเซิร์ฟจะมีระบบ skill ให้นะครับโอเคแต่ว่าในนี้มันไม่มีมันเป็น single player โอ้โหชุดเกราะโคตรเจ๋งอ่ะบอกเลยนะครับมันตีผมแทบไม่เข้าเลยเนี่ยแม่เกราะกูเจ๋งครับเกราะกูเจ๋งเกราะกูเจ๋งแต่ว่ามันก็ตีเราเข้าอยู่เหมือนกันนี่หว่าเฮ้ยชึบตีตีตีเนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยหนีไปไหนจะกินโอ้โอ้เยอะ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 เหรอเยอะเหรอนี่เนี่ยนี่เนี่ยเยอะโอ้โอ้ตัวบ้าอะไรวะนั่นน่ะโอ้ ทีเดียวตาย ตีเทียวตายด้วยโอ้โหโคตรจะเจ๋งเลยดาบเรานะครับผมนี่ไง อย่ามาดูถูกดาบคริโตะนะเว้ยโอ้โหนะครับโอเคฟิง วิ่งวิ่งวิ่งนี่ตัวอะไรวะเนี่ยนี่ตัวอะไรวะเนี่ย creeper โอ้โหโอ้มันยิงน้ำไปด้วยวันนี้ดีกว่านี้ดีกว่านะครับเราขอโอ้ โห monster เกิดโคตรเยอะขอฆ่าก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเรานอนไม่ได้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 เดี๋ยวโอ้โอ้เจอโจทย์เจอโอ้เก่งเฮ้ยเก่งเก่งโอ้ยมันเก่งเว้ย มันเก่งว่ะครับไม่ไหวโอ้โหชุดพังโอ้ชุดโคตรกากเลยเนี่ยโอ้โหทำไมชุดกาก ทำไมชุดมันกากได้ขนาดนี้มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น นึกว่าชุดจะเจ๋งกว่านี้โอ้ไม่โอ้นอนนอนนอน โอ้โหชุดที่กากมากครับผม ไม่คิดว่าจะกากขนาดนี้โอ้โห แล้วเปลี่ยนชุดแล้วครับผมชุดไม่ไหวจริงครับ ชุดเพชรยังดีกว่าจริงๆอ่ะ นะครับผมโอ้โห ไม่คิดไม่ฝันเลยอ่ะว่าชุดมันจะกากได้ขนาดนี้ครับโอ้โห โอเค เราเปลี่ยนชุดดีกว่าไหม นะครับมีชุดอะไรจริงๆเจ๋งๆอีกไหมแต่ว่าผมหาดูแล้วมันก็ไม่ค่อยมีชุดอะไรที่มันเจ๋งๆเลยครับดูดิ นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบชุด ชุดธรรมดาธรรมดาทั่วไปครับนี่ครับเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นชุดในหมวดหมู่เดียวกันเลยป่ะครับ นะครับมันไม่ค่อยจะมีอะไรที่แบบเจ๋งๆสักเท่าไหร่เลยอ่ะ เฮ้ยเอาไงดี ผมไปหา mod ชุดมาลงดีกว่าไหมนะครับผมว่า ผมไปหา mod ชุดมาลงมันน่าจะโอเคกว่าได้ป่ะครับเพราะว่าชุดพวกนี้มันไม่ค่อยจะเจ๋งเท่าไหร่เลยครับผม โอเคเดี๋ยวเราทำชุดเหล็กน่าจะโอเคกว่ามั้งเนี่ยผมว่านะโอเคชึบชึบชึบตึบตึบอ่ะชึบชึบชึบ นะครับผมว่าผมไปหา mod ชุด mod ชุดบอลลมผมว่ามันน่าจะเจ๋งกว่านะเนี่ย จ <laughs> ริงๆนะคือแบบชุดที่พังง่ายโคตรๆอ่ะดูดิโห โดนตี80ครั้งก็พังแล้วครับผมชุดพวกนี้ครับโคตรกากเลยอ่ะนะครับโอเคกินอาหาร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 โอ้หิวโคตรบ่อยเลยอ่ะนะครับโอเคมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ถูถูถูจะถ่ายไปก่อนถูถูจะถ่ายไปก่อนโอเคเจ็บเจ็บเจ็บนี่ไงนี่ไงโอ้โหมันพังบ้านกูด้วยไอเวรกรรมเอ้ยพังบ้านกูอีกนะครับชึบ เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่บ้านมันไม่ได้พังตรงนี้ไอเวน พังเอ้ยวางผิดโอเคเสียงผึ้งจากไหนเนี่ย เสียงผึ้งแถวไหนวะเนี่ย what the fuck ชีวิตนะครับโอเคเดี๋ยวเราไป บุกรังของ King Slime กันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรมั่งครับในดันของ King Slime นะครับผมโอเคไปดูดิชึบชึบชึบ ซึ่งการเข้านั้นเรียกได้ว่าเข้ายากมากนะครับผมเนี่ย ชุดเหล็กยังพังยากเลยว่ะครับโอเคมีปัญหามีปัญหามีปัญหาอะไรเพื่อนมีปัญหาอะไรเพื่อนนี่แน่นี่แน่เอาเวลเอาเวลมาเอาเวลมาเก็บเวลเก็บเวลนะครับผมโอเคชึบ ชึบต่อไปดีกว่าไปด้านบนดีกว่าวู้ฮู้ชึบชึบชึบโอเคชึบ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  แล้วก็ขวานอยู่ไหนวะขวานโอเคขวานจึบจึบผมว่ามันต้องอยู่ในนี้เลยฮะผมไอ King Slime ครับแต่ว่า ยังไงยังไงเห็นหลอดเลือดมาแล้วครับผมเอ้ยหรือว่าอยู่บนนู้นวะครับนั่นน่ะหรือเปล่าวะน่ะหรือว่าอยู่บนนู้นวะครับไอตรงเนี้ยใน map อะครับที่เป็นสีเขียวอะเออ ผมว่าอยู่บนนู้นแน่นอนเลยว่ะครับ King Slime อะโอ้โหแต่ว่า หลอดเลือดนี่เห็นไกลมากเลยเนี่ยโอเค ผมว่าเราต้องไปบนนู้นเลยครับผมมันน่าจะมี King Slime อยู่นะโหซึ่งไกลมากเลยครับผมแต่ว่าเอาจริงๆอะพวกบอสส่วนใหญ่มันจะอยู่ในป่า Twilight Forest นะครับซึ่งเดี๋ยวสัก part 6 part 7เดี๋ยวเราค่อยไปแล้วกันเนาะแต่ว่า part นี้เราขอไปบุกไอ้ King Slime กันก่อนแล้วกันนะครับโอเคเอาบล็อกมาต่อตัวกันดิเอ้ยยิบตกโอ้ เกือบตาย <laughs> โอ้โหตกเกือบตาย <laughs> โอ้โหกินอาหารเลยครับกินอาหารเลยทั้งนั้นอ่ะโอ้โหตกเกือบตายครับผม โอ้โหโคตรจะเจ็บเลยนะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกโอ้โหสูงจัดประหยัดจริงเลยนะเนี่ยโอเคโอเคโอเคไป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  โอ้โหต้องต่อบล็อกเยอะมากเลยวะครับโอเคเดี๋ยว part หน้าๆผมว่าจะไปหา mod ที่แบบ mod ชุดที่มันดีๆกว่านี้มาลงดีกว่าครับเพราะว่าชุดเหล็กมันก็ยังไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะผมโอเคต่อบล็อกไปต่อบล็อกไปนะครับ โห เมื่อกี้นี่ตกเกือบตายเลยครับผมเอาโอเคใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วครับผม แต่ว่าขากลับเรือบนน้ำมาช่างแม่งแล้วกันครับ <laughs> เรือบนน้ำมาเดี๋ยวผมเวลาตกเราจะได้วางน้ำเนาะแต่ก็ช่างมันแล้วกันเราไม่สนใจโอเคหน้าบนนั้นจะมีบอสสลามอยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปสู้กับมันกันนะครับผมโอเคต่อบล็อกไปต่อบล็อกไปนะครับอุ้ยใกล้ถึงแล้วเว้ยนะครับ ช่างสูงเสียดฟ้าเหลือเกินนะครับบล็อกหมดอีกแล้วนะครับผมโหสูงมากเลยวะครับโอเคโอเคใกล้ถึงแล้ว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 นะครับหิวอีกแล้วโอ้หิวอะไรบ่อยๆกินอาหารแป๊บนะครับชึบชึบ ถึงสักทีครับผมมาได้ยินเสียงสลามนะครับถือดาบไว้รอเลยนะครับตีไปตีไปเฮ้ย ตีไป ดาบตีไม่ดาบตีช้าด้วยโอ้เวนเอาเดี๋ยวตี ต้องใช้นี่ ผมว่าใช้นี่ตี ต้องใช้นี่ตีป่าวะนี่ไง ตีเร็วขึ้นมานิดนึงครับผมใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ จะขึ้นไปยังไงวะเนี่ยมีบอส King Slime อยู่ด้านบนแน่นอนนะครับผมมั่นใจเลยครับตรงนี้ครับเพราะว่ามันบอกไว้ครับ <laughs> มันบอกไว้โอ้ใครมาดูก็บ้านะครับผมบอส King Slime อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับตีไปคงทอสโคตรไร้สาระเลยครับผมชึบ ตึบ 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 ตึบโอเคเอ้ยเจอห้องบอสแล้วหรือเปล่าเนี่ย เจอห้องบอสแล้วหรือเปล่านะขอพัง อุ้ยอุ้ยเป็นน้ำเอาชิตเอาเป็นน้ำ เฮ้ยจมน้ำอยู่นี่หว่าเวรกรรมละเวรกรรมละรีบขุดรีบขุดรีบขุดโอเค ขุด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 โอ้ไม่ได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 ้กลับก่อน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 เฮ้ยชิบหายแล้วต้องรีบไปต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้ว โอเคโอเคอู้ช้า ช้าโคตรปักทอสแล้วมันจะ หายใจได้ หายใจได้แป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคขุดไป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 นะครับอ่ะโอเค โอ้โอ้น้ำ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 โอเคไหน King Slime วะ ไหน King Slime ใหญ่นะ King Slime นายอยู่ไหน King Slime โอเค เอ้ยบนนี้เนี่ยมัน นี่เหรอหลอดเลือดโอ้โห King Slime นี่เหรอ โอ้โห หน้าตา เหมือนสลามปกติทั่วไปโอ้โหตีเจ็ดโอ้แต่ว่าเลือดมันไม่ค่อยเยอะครับโอเคเอาติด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 ไงห้องบอสโอ้กระโอ้โหเลือดโอ้โอ้โห โหสลามโคตรเยอะเอาติดติดอะไรไม่รู้เนี่ยเอาตีตีตีไปตีไปนะครับผมนี่แหละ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 โอ้โหตับของโคตรบานเบอร์ <laughs> ดอกของโคตรบานเบอร์นะครับสลามโอเคเวลนี่บานเบอร์นะครับ เป็นดันสลามเล็กๆน้อยๆครับผมโอเคเฮ้ย King เฮ้ยเป็น King Slime อีกแล้วหรือเปล่าไม่ใช่นี่หว่าโอเคเป็นตัวเล็กๆครับเรียบร้อยชอ โคตรกระจอกเลยครับผม โอเคนะครับ เอ้ยหรือว่า part หน้าผมจะไป เอ้ยเอาเดี๋ยวนะ เอ้ยเดี๋ยวเอาไปว่า อีกสักสอง part ผมจะไปที่ Twilight Forest แล้วกันครับผมคือบอสเก่งๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ Twilight Forest นะครับผมพวกนากาพวก Hydra อะไรพวกนั้นครับมันจะอยู่ที่ Twilight Forest ครับผมโอเคเดี๋ยวอีกสักสอง part ผมจะไปที่ Twilight Forest แล้วกันนะครับก็เอาตามนั้นแล้วกันเนาะเดี๋ยว part นี้ผมลงดีกว่าครับจะลงยังไงนี่คือบล็อกอะไร ขุดมาเป็นบล็อกอะไรไม่รู้ครับดูดิเป็น green slime โอ้โหแล้วตอนลงยังไงดีเนี่ยหาน้ำลงดีกว่าน้ำจ๋าโอ้น้ำอยู่ตรงนู้น คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมคิดว่าเราจะโดดไปถึงหรือเปล่าครับ คุณผู้ชมคิดว่าผมจะสามารถโดดไปถึงหรือเปล่าครับ โอเคครับผมว่าเราไม่ลงไม่รู้ไปเลยเฟรมไคเซอร์ ถึงเดียวเว้ยโอเคนะครับผมนี่ปงปลามากมายปงปลาปงปลาเฮ้ยเฮ้ยเธอ สู้กันเปล่าสู้กันเปล่าสู้กันไหมสู้กันไหมสู้กันไหมเก็บเวลเก็บเวลเอาเวลไม่ค่อยขึ้นเลยเว้ยเวลไม่ค่อยขึ้นเลยเวลไม่ค่อยขึ้นเลยอ๋อ โอเคครับรู้สึกว่าชุดเหล็กนั้นเกาะมันจะไม่ได้ดีเท่ากับไอชุด silver ครับผมแต่ว่าชุด silver มันพังง่ายอ่ะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับโอเคเธอมาสู้กันมาสู้กันเก็บเวลเก็บเวลหนีอีกแล้วอย่ากินเลือดนะไม่อย่ากินเลือดอย่ากินเลือดอย่ากินเลือดโอเคเอ้ยโอ้ยโอ้เกือบเกือบเกือบโหเกือบเกือบได้ไงเกือบได้ไงโอเคกินอาหารกินอาหารกินอาหารนะครับยำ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 โอเคสู้ต่อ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 นะครับ ช่าง สุขกายสบายใจจริงๆครับผม โอเคเดี๋ยวเราเข้าป่าดีกว่าไหมนะครับเดี๋ยว เราอยากเข้าป่าครับผมมาเดี๋ยวเราเข้าป่าแล้วกันนะครับผมมาดูกันว่าป่านี้จะมีอะไรครับโอเค เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะเข้าป่าเข้าป่าโอ้เข้าป่าเข้าป่านี่ไง drop ของเก็บเวลเก็บเวลเก็บเวลครับผม เก็บเวลไว้ครับก่อนที่เราจะไปที่ Twilight Forest ครับผมโอเคโอเคเธอมาสู้กันมาสู้กันวู้ฮู้นะครับโอเคไป ดูในป่าสิเอ้ยเอ้ยโหดเหรอโอ้โอ้นี่มันแก๊งสามชาโอ้แก๊งสามชาแก๊งสามชาแก๊งสามชาแก๊งสามนี่หนีไปไหนหนีไปไหนมีปัญหาเพื่อนมีปัญหามีปัญหามีปัญหากูจะตายเอาจะตายเอาเดี๋ยวเราจะตายเอา <laughs> หลอดเหลืองแล้วโอเวนโอเวนหลอดเหลืองแล้วนะครับคือถ้าเราเล่นในโหมด single player เนี่ยคือ ถ้าผมเล่นในโหมด single player ครับถ้า level up ไปผมก็จะไม่ได้เก่งขึ้นอะไรครับนี่ไงผมคือ stat นี่ เอ้ยเอ้ยต่างนี่หว่า อ๋อเออมันต่างเพราะชุดเนาะคือ stat นี่แทบไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับผมแต่ว่าครับถ้าผมไปเล่นในโหมดออนไลน์ครับผมเลือดผมจะเยอะกว่านี้นะครับ คือบอกก่อนว่า mod นี้นี่เขาออกแบบมาเพื่อให้เล่นในโหมดออนไลน์ครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่เล่นในโหมดออฟไลน์ครับผมซึ่งเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราจะไปเล่นในโหมดออฟไลน์กันนะครับว่างๆแล้วกันโอ้ว่างๆแล้วกันเนาะว่างๆแล้วกันเนาะนะครับแล้วตัวบ้าอะไรวะเนี่ย <laughs> กูมึงฆ่าไปเฮ้ยมัน drop ของดีว่ะ drop King Slime Battle Axe นะครับ เป็นเอ้ยเฮ้ยเจอ rare เจอ monster rare ได้ป่ะนั่นน่ะเป็นสีเอ้ยมันตีกันอยู่ไหมอย่าฆ่ากันไม่ดีไม่ดีไม่ดีให้เราฆ่าเองให้เราฆ่าเองให้เราฆ่าเองนี่แน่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 โอ้โหโอ้ยมันโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเลือดมันเยอะมากเลยครับโอ้โหเดี๋ยวเลือดมันเยอะเลือดมันเยอะมากโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหรอโอ้มันมี regen ด้วยโอ้มี regen ด้วยโอ้โอ้ shit โอ้ shit โอ้ไม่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 อย่าตามมาอย่าตามมาเพื่อนจะตายห่าแล้วจะตายห่าแล้วโอเคโอเคโอเค โอเคคุยกันได้คุยกันได้คุยกันได้โอ้โอ้ไม่โอ้ โอ้โอ้ไม่โอ้โหเลือดเหลือสอง เลือดเหลือสองโอเวนจะตายเอาจะตายเอาไม่ใช่แล้วไม่ใช่เรื่องโอเค regen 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 อ่ะ regen อ่ะ โอเคเร็วๆสิเร็วๆสิโอเคโอเค อ่ะอ่ะอะไรวะอะไรวะอะไรวะอิลูซิเลเตอร์โอ้โอ้โหโอ้โหอิลูซิเลเตอร์ตบแรงมากตบแรงมากโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตบแรงมากเช่นกันมันตบ มันโอ้โอ้โหแพ้เลยวะเนี่ย <laughs> นี่กูแพ้เลยวะเนี่ยโอเคช่างมันถือว่าโอกาสโอ้มาทำไมมาทำไมมาทำไม มาทำไม มาทำไมมาทำไม มีปัญหาเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนจะไปไหนโอ้โหเวลแทบ เวลแทบหมดครับผมเหลือ16เลยครับโอ้โหกูเก็บตั้งนานเนี่ยผม เวรกรรมเลยนะครับโอเค โอเคผมอัดมันยาวนานนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้เราขอ เอาแค่ประมาณนี้ดีกว่าครับเดี๋ยว part หน้าผมจะเข้าป่านะครับผม part หน้าผมค่อยเข้าป่าแล้วกันครับโอเค ซึ่งเดี๋ยวผมว่าจะไปหา mod ชุดที่มันเจ๋งๆกว่านี้มาลงเพิ่มด้วยครับเพราะว่า mod นี้เนี่ยชุดมันยังไม่ค่อยเก่งยังไม่ค่อยเจ๋งสักเท่าไหร่ครับผมคือแบบ monster มาตีผมเข้าได้แรงมากครับแต่เอาจริงๆผมว่ามันก็โอเคนะ คือแบบ monster ตีเข้าแรงครับผมมันก็โอเคแหละนะครับหรือว่าบางทีผมอาจจะไม่ได้ลง mod เพิ่มครับผมเพราะว่า ผมว่ามันก็สมจริงดีครับคือแบบ monster มาตีผมเข้าแรงไงนะครับผมว่ามันก็สมจริงดีนะครับโอเคแต่ตอนนี้เราขอมาฟาร์มหา อาหารกันก่อนดีกว่าครับชึบชึบชึบเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักสองสาม part ผมจะไปที่ Twilight Forest แล้วนะครับผม เพราะว่า monster ส่วนใหญ่ที่มันเก่งๆอ่ะมันจะอยู่ที่ Twilight Forest นะครับโอเคเอามานี่นะครับ เฮ้ยเขตใหม่หรือเปล่านะ เป็นเขตอะไรวะนั่นอะอะไรวะวัวน้อย วัวน้อยวัวน้อย เฮ้ยเป็นป่าวะครับป่าน่าสนใจครับผมออกไป jungle นะครับโอ้โหต้นหุยต้นอะไรวะนั่นน่ะช่างสีสวยงามเหลือเกินนะครับโอ้ไปเขตใหม่ครับตรงนี้เป็นเขตใหม่เหรอเขตใหม่เหรอ กูแค้นอันนี้มากเลย <laughs> กูโคตรแค้นอันนี้เลยครับกูแค้นทับเวลกูหายทับเวลกูหายเอาเวลกูคืนมาเอาเวลกูคืนมาโถ่เอ้ย โอเคเฮ้ยอะไรสีชมพูวะนั่นน่ะไปดูหน่อยแล้วกันนะผมว่ามันคืออะไรครับ อู้วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปอ๋อเป็นต้นอุ้ยโอ้โหเดี๋ยว เขียดอะไรเนี่ย เขียด swampland นะผมอุ้ยโอ้โห โคตรจะมืดมิดเลยครับโอ้โห อยู่ยากอยู่ยากอยู่ยากแม่ก็เป็นอีกเขตหนึ่งนะที่ผมว่ามันน่าสนใจนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราค่อยมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอไปที่ บ้านของเรากันก่อนดีกว่าครับกลับบ้านของเราดีกว่ากับบ้านเราชื่อรักรออยู่นี่คือต้นอะไรครับต้นยูยูสู้ ต้นยูสู้นะครับยูสู้ <laughs> โอเคกลับบ้านดีกว่าครับผมบ้านเรา100 กว่าเมตรไม่ใกล้ไม่ไกลครับโอเค เฮ้ย monster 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 ขอเก็บเวลขอเก็บเลเวลหน่อยขอเก็บเลเวลหน่อยนี่แน่ทำเวลไม่มีคนทำเวลกูตายกูตายเวลกูหายเมื่อกี้ เวลกูเวลกูอ๋อเวลกูจะหายอีกรอบหนึ่งไหมเนี่ยโอเคเก็บเวลมาขอเก็บเวลหน่อยขอเก็บเวลขอเก็บเลเวลเลเวลโอเค ไหนดูสิ โอเคไม่จะต่างอะไรเก็บเพื่ออะไรวะเนี่ยกูเก็บเพื่ออะไรวะ กูเก็บเพื่ออะไรวะเนี่ยโอ้โอเคเก็บไปฮะเพื่อความเท่เพื่อความเท่เพื่อความเท่อิลูซิเลเตอร์ฟาดหน้าอิลูซิเลเตอร์ฟาดหน้าเอา มันชื่อว่าอะไรวะคอยดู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  ชื่อว่าอะไรเนี่ยชื่อว่า Dark Repulsor ครับผมโอเคปึ๊บปึ๊บเก็บมาเก็บมาเก็บมานะครับปึ๊บปึ๊บวิ่งไปวิ่งไปกลับดีกว่าวู้ฮู้กลับดีกว่าวู้ฮู้เพลงอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคไก่น้อยไก่น้อยเอา ไม่ตายเหรอไม่ตายเอาเนื้อมาเอาเนื้อมาโอเคกลับดีกว่ากลับดีกว่ากลับดีกว่าวู้ฮู้นะครับอ่ะก็เอาไปว่าถึงจุดหมายของเราแล้วครับผมโอเคถอดชุดดีกว่าโอ้โห <laughs> บานเบิกนะครับผมสำหรับ แผนการต่อสู้นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจบการเด็ดเพียงเท่านี้กันนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไป ผจญภัยใน map ของเราแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวอีกสัก2-3 part ผมจะไปที่ Twilight Forest นะครับผม โอเคครับก็แล้วก็เรื่องบ้านครับผมถ้าเรื่องบ้านครับถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะมา live stream สร้างบ้านกันนะครับผมก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมจะขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ ไปเจอกันคลิปหน้ากันดีกว่าครับบ๊ายบายครับลาก่อนวู้
Caroline, Caroline, all the guys would say she's mine.